วันนี้พี่จะมาแจกโค้ดสุ่มไก่ตันงบศูนย์บาทมาดูกันจะได้ไหมพี่จะมาสุ่มอันนี้เลยไก่ตันเผ่าพิเศษการันตีเผ่า วี สี่ ขั้นสิบเผ่ากูลและไซบอกนะทุกคนโอ้โหเป็นเผ่าพิเศษที่โหดที่สุดนะน้องๆสองเผ่านี้แล้วก็การันตีเจ็ดหมัดนะครับก็คือหมัดครบนั่นเองนะการันตีดาบคู่ด้วยแต่ว่ามันมีเกลือนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูนะทุกคนเก้าเครดิตเท่านั้นนะน้องๆโอเคเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันก่อนเลยนะทุกคนก่อนเออเราแจกโค้ดกันก่อนนะคะก่อนที่แจกโค้ดเดี๋ยวพี่ขอรีวิวร้านแบบสั้นๆร้านพี่ตอนนี้มีสาม map นะทุกคน Blox Fruits มีไก่ตันมีกด game pass กดผลปีศาจรับฟาร์มไก่ตันพี่มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นทุกคนมาดูได้โมจิตื่นผลฮิตมีหมดเลยนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญร้านพี่จดทะเบียนการค้าแล้วนะเปิดมาปีกว่าแล้วพี่ร้านพี่ชื่อ DDEEDSHOP โอเคเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันเลยนะทุกคนก็มาที่เติมเงินนะแล้วก็เติมด้วยโค้ดนะทุกคนจากนั้นให้เอาโค้ดที่พี่จะใส่ให้ดูไปใส่นะนี่เลยทุกคนโค้ดนี้นะน้องโค้ดมีจำนวนจำกัดนะกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่มาแจกโค้ดอีกนะทุกคนหรือถ้าอดใจเราไม่ไหวก็ไปที่เพจพี่ได้นะตรงติดต่อสอบถามขวาล่างเนี่ยอันนี้คือเพจพี่หรือมีปัญหาอะไรเนี่ยก็มีแอดมินคอยให้บริการตลอดนะทุกคนสามารถติดต่อสอบถามได้โค้ดก็ใช้เลยนะทุกคนแล้วก็จะได้เครดิตมาฟรีเก็บเอาไว้สะสมไปซื้อไก่ตันหรือว่าเอาไปสุ่มเลยก็ได้นะทุกคนซึ่งวันนี้พี่จะมาสุ่มให้ดูไงมาดูว่ามันได้ไหมมาครับทุกคนเรามาสุ่มกันเลยนะน้องๆไปงบศูนย์บาทโอ้โหงบศูนย์บาทพี่ก็สุ่มให้ดูแล้วนะทุกคนเวลาได้โค้ดฟรีเนี่ยก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะเพราะว่าโค้ดมีแจกบ่อยเก็บสะสมไปเรื่อยๆเอาไปซื้อนะทุกคนไม่ต้องมาสุ่มแบบพี่โอเคแต่พี่จะสุ่มให้ดูนะทุกคนไปสุ่มมาเรื่อยๆมาดูกันจะได้เปล่าเผ่ากูลนี่ขายอยู่เท่าไหร่วะเดี๋ยวพี่ดูแป๊บเผ่ากูลเจ็ดหมัดนะทุกคนตอนนี้นี่นี่ต้องมาตรงตรงนี้นะทุกคนต้องย้อนกลับมามาตรงไก่ตันเผ่า วี สี่ พี่แยกหน้าไว้นะเพราะว่าเผ่า วี สี่ มันมีเยอะนะทุกคนเห็นไหมนี่นะครับเผ่ากูลขายอยู่สองร้อยห้าสิบเก้านะทุกคนเผ่าไซก็สองร้อยห้าสิบเก้าสเปคเจ็ดหมัดเผ่า วี สี่ นะทุกคนเผ่าเผ่าพิเศษอ่ะเออโอเคขายอยู่สองร้อยห้าสิบเก้าฉะนั้นเราไม่ควรสุ่มเกินสองร้อยห้าสิบเก้านะทุกคนไม่งั้นจะไม่คุ้มนะไปซื้อเอาเลยดีกว่าโอเคแต่พี่จะสุ่มให้ดูนะว่าพี่เหลือร้อยสามสิบสามมาดูกันเออพี่จะสุ่มแค่นี้แหละว่าถ้าถ้าได้ก็คือคุ้มนะทุกคนแต่ถ้าไม่ได้ก็คือพอนะน้องสุ่มไปเลยครับห้าครั้งไปสี่สิบห้าเครดิตมาดูกันโอ้โหเกลือไปก็ห้าห้าครั้งนะทุกคนไปดูกันยืนยันการซื้อสินค้าได้ครับทุกคนได้ไก่ตันไก่ตันก็จะขึ้นมาให้เลยนะทุกคนสุ่มไก่ตันเผ่าพิเศษ วี สี่ เราได้ครับน้องๆก็ไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างเกลือนะทุกคนซื้อเอาไปเลยดีกว่านะแต่อันนี้พี่มาสุ่มให้ดูไงว่ามันได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะทุกคนว่าไก่ตันเผ่าพิเศษที่เราสุ่มได้มาเนี่ยมันจะคุ้มค่าไหมนะน้องๆถ้าซื้อเอาเลยเนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเลยนะทุกคนเผ่ากูลเผ่าไซไม่รู้นะว่าเราจะได้เผ่าอะไรนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย เข้าเกมมาแล้วนะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเรานึงไปที่สว่างก่อนอันนี้นะครับเป็นเผ่ากูลนะครับทุกคนได้เผ่ากูลมาครับน้องๆแล้วก็มันจะเป็นกูลกับไซบอร์ดนะครับนี่ได้จริงๆนะนี่นะครับขั้นสิบเลยนะทุกคนเผ่ากูลแล้วก็เจ็ดหมัดนะครับแล้วก็สมอเรือนะทุกคนแต่ว่ามันใช้ผลอะไรเนี่ยเออมันมันสุ่มผลนะโอเคมาดู item นะครับก็มีดาบคู่ด้วยนะครับมีกีตาร์ด้วยนะทุกคนคุ้มจริงๆแล้วก็มีผลพระด้วยนะครับโอเคผลก็มีเยอะมากนะทุกคนผลไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่มีให้เล่นแล้วก็มีเงิน หกสิบเอ็ดล้านนะครับแล้วก็เงินม่วงเกือบ แปดหมื่นนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสุ่มไปก็คุ้มอยู่นะครับน้องๆโอเคครับทุกคนก็ฝากกดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งนะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่เอาโค้ดมาแจกอีกจะได้ทันกันนะทุกคนอยากให้ทำคลิปคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาได้นะน้องๆเดี๋ยวพี่ซีจะมาแจกของอีกนะครับแล้วก็ย้ำนะว่าร้านพี่ไม่ใช่ร้านปลอมนะทุกคนพี่เปิดมานานแล้วนะครับร้านพี่ชื่อ DDEEDSHOP นะครับน้องๆ